สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นจะสอนวิธีการดองลูกเนียงนะคะ วิธีแรกก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ล้างลูกเนียง น้ำจะเป็นน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ แล้วก็เกลือแบบที่เราเคยใช้ห่อละบาทตอนเป็นเด็กๆอะค่ะ ใส่ไป2ห่อกับโหลกับน้ำครึ่งโหลนะคะ ใส่ไป2ถุงเลย แล้วก็ใช้มือนี่แหละคนค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เน่าไม่เสียนะคะ แล้วก็เอาลูกเนียงที่ล้างไว้ได้นะคะ ก็ใส่ในขวดโหลไปเลยนะคะ แต่ว่ามิ้นลืมถ่ายวิธีที่พอเราใส่เสร็จเราปิดฝาใช่ไหมคะ จะต้องเอาถุงครอบ แล้วก็รัดยางไว้ เพื่อที่ไม่ให้แบบว่าอากาศมันเข้าไปอะค่ะ แล้วก็ประมาณ 15 วันก็กินได้นะคะ อันนี้ก็ครบ 15 วันแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย นี่ค่ะ จะเหลืองๆนะคะ อันนี้มินก็จะใส่ถุงนะคะ เอาไปแจกเพื่อนบ้านที่เขาชอบกินนะคะ เอาใส่แล้วก็ใส่น้ำไปด้วยแบบว่าคือมันจะได้ไม่ดำนะคะ ถ้ามันยังอยู่ในน้ำดองมันก็จะไม่ดำอะค่ะ เอาไปฝากเพื่อนข้างบ้านนะคะ
ใส่น้ำไปด้วย
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักหนามดองนะคะ ก็คือผักอะไรที่มันเหลือใกล้เหี่ยวอะไรเงี้ย มินก็จะเอาไปดองนะคะ มันก็จะเก็บได้นาน ถามว่าชอบกินผักสดหรือว่าผักดอง จริงๆมินชอบกินผักสดมากกว่า แต่ด้วยความที่เรากินไม่ทัน มินก็จะเอาไปดองแบบนี้ค่ะไว้นะคะ เนี่ยมันก็จะเหลืองแบบนี้เลยนะคะ ผักหนาม ยอดอ่อนๆอวบๆเลยนะคะ อันนี้มินก็จะใส่ถุงนะคะ เอาไปให้เพื่อนบ้านเหมือนกันนะคะ จะเหลืองแบบนี้เลย แต่ว่าผักเนี่ยมันจะเก็บได้ไม่นานเหมือนลูกเนียงนะคะ ถ้าเราเก็บไว้นานมันจะเละอะค่ะ ประมาณนี้เลย ใครเคยกินบ้างคะ?